เริ่มการขโมยเชฟ ดีละ มันได้ผล อะเดะ การขโมยสำเร็จแล้ว คุณได้รับมีดสั้นขึ้นสนิม ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น เลเวล skill เพิ่มขึ้น ระดับความอื้อฉาวเพิ่มขึ้น ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นนั่นเหรอ เยี่ยมไปเลยนี่ ถ้าเรื่องยังเป็นแบบนี้อยู่ ผมสามารถเพิ่มเวลให้ตัวเองได้เร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อน ผมเลือกคนที่ดู ซื่อบื้อหน่อยแล้วกัน งั้นตอนนี้ก็จะขโมยใครต่อดีนะ นายได้ไอเทมเลเวลสูงมานี่ นี่เบาๆหน่อย โอ้ เจ๋งชะมัด ฉันอิจฉานายนะสิ ก็นะ คนมันโชคดีนี่นา เมื่อกี้เขาเพิ่งบอกว่าได้ไอเทมเลเวลสูงมางั้นสิ เสร็จโจร ในเกมอาคัสนี้มีระบบวัดค่าระดับไอเทมอยู่ เริ่มจากระดับที่ธรรมดาที่สุด ต่อมาก็คือหายากมีลักษณะเฉพาะฮีโร่ รวมไปถึงไอเทมระดับตำนานที่จะถูกพบเจอได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แม้ว่าไอเทมขั้นสูงจะมีระดับสูงกว่าไอเทมทั่วไปเพียงหนึ่งระดับ เป็นทางเลือกที่เหนือกว่าที่สามารถใช้ไปจนเลเวลสูงได้ นั่นหมายความว่าถ้าเลือกทางที่ถูกไอเทมชิ้นนั้นก็สามารถขายได้ในราคาสูง อุ้ยนายได้ไอเทมระดับสูงมาในหมู่บ้านผู้เริ่มต้น ฮ่าฮ่าฮ่า ดีล่ะ เจอเป้าหมายแล้วงั้นนายเป็นคนต่อไปแล้วกัน ลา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  นายจะเก็บไว้ใช้เองหรือเอามาขายกันล่ะ ปู๊ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม ก่อนอื่นฉันจะต้องดูราคาของมันก่อนแล้วค่อยคิดอีกที ใช่แล้ว หนึ่งต้องคอยระวัง เผื่อให้ได้เวลาที่เหมาะเจาะ ตึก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  สองเหรียญเงิน ฮะ ห้าเหรียญเงิน อ่ะ ฉันไม่อยากขายละ ไปละ เอ๊ะ แถวยาวเลยนะเนี่ย ช่วยไม่ได้แล้วนะ ไปต่อแถวต่อแล้วกันนะ ฮ่า ได้โอกาสละ <laughs> เสร็จโจร skill ค้นหา ขยะไร้ประโยชน์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผ้าพันแผล แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดาบที่พังแล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บ้าอะไรเนี่ย ทำไมมีแต่ไอเทมขยะล่ะ นี่นายมีไอเทมเวลสูงจริงๆงั้นเหรอ เปลือกหอยทาก ห้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก้อนกรวดสวยงาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนมปังบาเล่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮูด แปด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แอปเปิลเขียวที่กัดแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เศษแก้ว เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอเทมที่ยังไม่ได้ตรวจสอบ ตัวเลือกสีเขียวนี่ไงล่ะ ไม่สามารถขโมยไอเทมได้ ไงนะ ทำไมล่ะ เต้งการตรวจสอบ ไอเทมบางชนิดไม่สามารถขโมยได้จนกว่าพวกเขาจะได้รับการตรวจสอบ ดังนั้นคุณจะต้องยืนยันการตรวจสอบไอเทมนี้ก่อน ตรวจสอบไอเทมมันเหรอ เอาล่ะ คนต่อไป จะบ้าตาย จะมายอมกันง่ายๆไม่ได้หรอก ผมต้องลองแล้วล่ะ skill ตรวจสอบ กำลังตรวจสอบ กำลังดำเนินการ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กำลังตรวจสอบ กำลังดำเนินการ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นแล้ว ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นแล้ว ใกล้แล้ว เหลืออีกนิดเดียว กำลังตรวจสอบ ไหนดูสิ รอสักครู่ นี่เสร็จแล้วนะ เอาของนายมาประเมินเร็วเข้า ครับ อ่า เร็วอีกนิดสินะ ชวบเรียบร้อย การตรวจสอบสำเร็จ ไอเทมถูกตรวจสอบแล้ว skill ขโมย สวัสดี ฉันอยากจะประเมินนี่หน่อยนะ โอ้ ประเมินนั้นสินะ ไหนขอดูสิ อ๋า ไปไหนแล้วล่ะ อะไรนายไม่มีอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นคนต่อไป นี่นายซื้อที่ไว้หรือไง อย่าทำให้คนอื่นรอที่ขยับไปได้แล้ว ไม่ไม่สิ ผมมีจริงๆ นี่เจ้าหัวล้านหูหนวกหรือไงวะ อึผมจะขายนี่คุณจะรับซื้อหรือเปล่าครับ โอ้ มีดสั้นขึ้นสนิม หายไปเพราะเกมบั๊กหรือเปล่า ฉันจะส่งคำร้องไปนะ หายไปไอเทมนั่นนะนะ จะได้คืนหรือเปล่าล่ะ ชวบ เอาล่ะมาดูกันหน่อย ปึ้งอะ มันเป็นไอเทมที่ถึงผมจะฆ่าคนก็ยังไม่ได้มาเลย แต่ตอนนี้ผมได้มันมาแล้ว เซ่ กำไลวายุ ไอเทมระดับสูง ลวงตาตัวเลือกเพิ่มความเร็วทั้งหมด ความเร็วในการโจมตี ความคล่องตัว นั่นหมายความว่าความพวกความเร็วจะเพิ่มขึ้นจากสิ่งนี้ ไม่ได้จำกัดผู้สวมใส่ เพราะงั้นไอเทมชิ้นนี้เลยมีราคาแพงจนเหลือเชื่อ บางทีนี่อาจจะเป็นโชคชะตาที่ผมจะได้เป็นสุดยอดนักดาบก็ได้ ทำไมผมไม่ลองเช็คราคาตลาดหน่อยล่ะ ตอกแกรกแกรกแกรก ช่วงนี้มีข่าวลือน่าสนใจเกี่ยวกับการจัดอันดับ คุณได้ยินเรื่องนี้มาบ้างไหมคะ ครับ มีผู้เล่นใหม่บางคนเอาแต่โจมตีพวก นักจัดอันดับ ผมว่า คงจะมีพวกเด็กๆทำตามผมบ้างนั่นล่ะ ใช่รู้หรือเปล่าคะ เป็นที่รู้จักในฐานะอาชญากรที่โหดร้ายที่สุด แบบนั้นไหมคะ นั่นน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่านะครับ ว่างั้นไหม มีคนรายงานว่าเราสามารถระบุรูปร่างของนักฆ่า จัดอันดับได้แล้ว งั้นเรามาดูกันหน่อยไหมล่ะครับ ชะเด คุณคุ้นไหม เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าเด็กนั่น เช่จำความได้ แฮ่จำได้เลยตัวนี้ เขาคือไอ้เสงเคงเมื่อตอนนั้นชะ เมื่อเขาลงไปหกแล้ว เรามีแปดใกล้แล้วสินะ การประชุมของปรมาจารย์กิลด์สิบอันดับของอากัส ไอ้เจ้าคนที่ชื่อ กูยฮูอ่ะ กูฮุยนั่นอ่ะ มันมาจากไหนกัน ผมพยายามหาคำตอบอยู่แต่กลับไม่มีข่าวคราวอะไรเลย ฮ่าฮ่า นี่นายกำลังจะพูดถึงการจัดอันดับหลอกๆนั่นนะสินะ แน่นอน ก็ในตอนนี้อ่ะนะ ชิ เราตกลงกับเขาให้เร็วที่สุด คำถามคือเราจะจับตัวเขาได้ยังไงอะ เจ้านั่นดูคล้ายกับลุกนะ วู้ บ้าเอ้ย ทำไมอยู่ๆก็พูดชื่อเจ้า เจ้านั่นมาขึ้นมาล่ะ เออ แค่คิดถึงมันก็ปวดประสาทจะแย่แล้ว เฮ้ย เทียบกับลุกแล้ว กูฮุยเป็นเทพบุตรไปเลย <laughs> โอเค งั้นตอนนี้ช่วยใจเย็นก่อน เราต้องหยุดความชั่วร้ายของเขาก่อนดีไหม ผู้นำกิลด์กรอบบิน ริชเชอร์ ปัญหาของพวกเรานะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไม่แปลกใจเลยที่ผมคิดว่าก่อนหน้านี้มันมีอะไรแปลกๆ เจ้าคนผมสั้นนั่นน่ะ กล้าที่จะฆ่าผมนักจัดอันดับทั้งๆที่ใส่ของเฮ้ยๆแบบนั้นน่ะนะ อาจจะต้องใช้เวลาสักพักในการเริ่มต้นใหม่ แต่มันต้องมีสักวันละนะ ชวบ skill ขโมย ผมฉก item เขามาหมด การขโมยประสบความสำเร็จค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น เลเวล skill เพิ่มขึ้น ระดับความอื้อฉาวเพิ่มขึ้น อ่า เดินมานะครับ หน้าต่างสถานะ Status Window แป้ง อาชญากรที่โหดร้ายที่สุดที่เคยมีมา ลุก เลเวล สี่ อาชีพ หัวขโมย ความแข็งแกร่ง สอง ความคล่องตัว สาม พละกำลัง หนึ่ง ความว่องไว หนึ่ง โชค หนึ่ง ศรัทธาติดลบ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ความอื้อฉาว ศูนย์ วงเล็บ หนึ่งล้านหนึ่ง ชื่อเสีย ศูนย์ สกิลที่ใช้งาน สกิลติดตัว ตัวตนปลอม นี่มันบ้าชะมัด ผมไม่ได้คิดว่าจะมาถึงเวลสี่ภายในสองวันซะหน่อย ตอนนี้ผมจะไปถึงเลเวลสิบในได้ในอาทิตย์เดียว ขอโทษนะ ตรงนั้นน่ะ พอจะมีเวลาบ้างหรือเปล่า เฮ้ย นายไม่คิดจะตอบกลับรุ่นพี่หน่อยหรือไงฮะ พวกตลาดล่างนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าน้องชาย นายกลัวเขาคนนี้งั้นเหรอ นี่อย่ากลัวไปเลยนะ เราเป็นคนดี นี่น้องชายพวกเรากำลังลำบากกันอยู่นะ เรามาร่วมทีมและทำงานด้วยกันหน่อยเป็นไง น่ารำคาญชะมัด เฮ้ย ชวบเฟสด่วน เฟสสุ่มมันเหรอ ปิ้ง เฟสสุ่ม ทำให้เมืองปราศจากอันธพาลระดับทั่วไป พวกนักเลงที่กำลังนั่งอยู่ที่ตอกหลังเมืองได้เริ่มรุกรานคุณ พวกเขาเป็นตัวปัญหาที่สร้างความปั่นป่วนให้หมู่บ้านนี้อยู่บ่อยครั้ง ต้องสั่งสอนพวกมันซะบ้าง เงื่อนไขกำจัดพวกอันธพาล ศูนย์ทับสอง คุณสามารถรับรางวัลได้ที่หัวหน้าหมู่บ้านเมื่อทำเฟสสำเร็จ รับรางวัลได้ที่หมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านสินะ ไหนๆก็อยู่นี่แล้วลองดูซะหน่อยแล้วกัน เฮ้อ พวกเจ้าพวกนี่นะ อะไรนะ มัวแต่พูดพร่ำน่ารำคาญกันอยู่เก็บปากไว้กินข้าวเถอะนะ ไอเด็กนี่ งั้นตายซะ